สำหรับใครที่ต้องการเติม UC ใน PUBG Mobile กับ Gas Top Up นะครับ แอดไลน์ไปที่ @gastopUp อย่าลืมเครื่องหมายแอด เติมถูก คุ้ม ปลอดภัย รวดเร็วแน่นอน ขอบคุณครับ
กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ วันนี้จะมาสุ่มแล้วก็รีวิวในทางด้านของแพ็คเสียงใหม่ แพ็คนี้นะคะจะบอกว่าว้าวมากนะ เพราะว่าเป็นแพ็คเสียงนะคะจากเหล่าทีมพากย์พันธมิตรนั่นเองนะคะ ในกล่องสุ่มก็จะมีราคาสุ่มอยู่ที่ 1 คริสตัลนะ แต่ถ้าใครไม่มีคริสตัลนะคะ สามารถนำ UC สุ่มได้ 1 คริสตัลนะเท่ากับ 20 UC เดี๋ยวมาดูกันว่าจะหมดไปเท่าไหร่นะคะ จะกดสุ่มทีละกี่กล่องก็ได้นะคะ 3 แล้วนะ เป็น 5 แล้วนะคะ 10 20 มันมีค่านิยมไก่ด้วยนะคะ 30 40 แล้ว 50 เฮ้ย 60 รอบนี้ 20 ไปเลย 80 มาสักทีนะคะ โดนไปนะ 80 คริสตัลนะคะ คิดเป็น UC ก็ประมาณ 1,600 UC นะ แต่สำหรับฮุกี้มันฟรีไง เพราะว่ามีคริสตัลอยู่แล้ว <laughs> แพ็คเสียงนี้นะคะ จากทีมนักพากย์พันธมิตรเนี่ย ก็มีด้วยกันทั้งหมด 30 คำสั่งเสียง มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปรับฟังกันได้เลย
หมอชุบหน่อย เดี๋ยวพี่เปิดให้หล่อๆเลย ไปขยี้มันให้แหลก
เปิดมาไม่หลับ เปิดกลับดับนะวัยรุ่น
ผมว่าเราห่างกันสักพัก
เอาไปไปไป ไปไหนเหรอ
ไหนละปืน
อาจารย์เอ๋ตัวเอง ท่านผู้เจริญด้วยปัญญา
ช้าก่อนสหาย
ก้มตามสิจ้าก้มตาม ยิงแม่งให้หมด ไม่สนลูกใคร ปังปัง
พี่น้องครับ เข้าวง
เพ่นกันป่าราบ
อิดพร้อมก่อ สุดหล่อพร้อมยัง ถอย หมอน
พี่ครับมีพัสดุมาส่งอะครับพี่เนี่ย
เพื่อนเยอะก็สด เพื่อนหมดก็วิ่ง
หยุด ไม่งั้นจะยิงแบบทิกแท็กโทพะเธอ
อย่างตึงครับจาน
ขอโทษ
เอาเธอ หวานเจี๊ยบ ยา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  กระสุนอยู่ไหนอ่ะ
เราก็เจอของดีซะด้วย ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
Hello my friend เปิดไมค์ดิ
ได้เลยลูกแพะ No
เอ็งนี่มันของแท้ เฮ้ยเกือบหลับยาว
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบพับจี
หมดแล้วนะคะ 30 เสียงด้วยกัน คิดว่ายังไงกันบ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันนะ แล้วก็ใครที่สุ่มนะคะ ได้หมดไปกี่คริสตัลหมดไปกี่ UC มาคอมเมนต์บอกกันด้วย แล้วก็สำหรับสายฟรีนะคะ เพียงแค่ล็อกอิน 5 วันก็จะได้รับแพ็คเสียงเล็กนะคะ น่าจะมีประมาณ 3 แพ็คเสียง ยังไงก็อย่าลืมมาล็อกอินเกมเพื่อรับแพ็คเสียงฟรีกันด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย